การประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อลงมติในญัตติการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลวันนี้เริ่มเวลา 10 นาฬิกามีนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรทำหน้าที่ประธานการประชุมได้แจ้งที่ประชุมว่าตามรัฐธรรมนูญการลงมติไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจจะต้องมีคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของสมาชิกทั้งหมดที่มีอยู่ 482 คนหรือไม่น้อยกว่า 242 เสียงโดยมีเสียงพรรคร่วมรัฐบาล 271 เสียงและเสียงพรรคร่วมฝ่ายค้าน 211 เสียงโดยลงคะแนนเสียงรัฐมนตรีตามลำดับที่ได้ยื่นญัตติไว้ซึ่งผลการลงมติพบว่านายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายได้รับการไว้วางใจจากสมาชิกให้ทำหน้าที่ต่อเนื่องจากมีคะแนนเสียงเกินกึ่งหนึ่งโดยนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายทั้ง 5 คนได้รับการลงมติไว้วางใจจากที่ประชุมสภาเนื่องจากมีคะแนนเสียงเกินกึ่งหนึ่งโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้รับคะแนนไว้วางใจ 264 เสียงไม่ไว้วางใจ 208 เสียงงดออกเสียง 3 เสียงไม่ลงคะแนนเสียงไม่มีนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้รับคะแนนเสียงไว้วางใจ 269 เสียงไม่ไว้วางใจ 196 เสียงงดออกเสียง 11 เสียงไม่ลงคะแนนเสียงไม่มีนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้รับคะแนนเสียงไว้วางใจ 263 เสียงไม่ไว้วางใจ 201 เสียงงดออกเสียง 10 เสียงไม่ลงคะแนนเสียง 1 เสียงนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้รับคะแนนเสียงไว้วางใจ 269 เสียงไม่ไว้วางใจ 195 เสียงงดออกเสียง 10 เสียงไม่ลงคะแนนเสียง 1 เสียงนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้รับคะแนนเสียงไว้วางใจ 270 เสียงไม่ไว้วางใจ 199 เสียงงดออกเสียง 8 เสียงไม่ลงคะแนนเสียง 1 เสียงและนายชัยวุฒนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้รับคะแนนเสียงไว้วางใจ 267 เสียงไม่ไว้วางใจ 202 เสียงงดออกเสียง 9 เสียงไม่ลงคะแนนเสียงไม่มีทั้งนี้นายชวนหลีกภัยประธานการประชุมประกาศปิดการประชุมสภาในเวลา 10:35 น.นิตยา ขุนศิลป์รายงาน